จากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน
HAHAWOW สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้พี่ก้าจะพาไปงาน Pet Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานจัดอยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์นะเพื่อนๆ ภายในงานต้องเสียค่าเข้า ยี่สิบ บาท โดยรอบๆงานก็จะมีคนที่รักสัตว์ พาทั้งน้องหมา น้องแมว พากันมาเต็มเลย ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในงานกันเลย โดยภายในงานก็จะมีขายทั้งอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง ทั้งน้องหมา น้องแมว เรียกได้ว่าครบครันกันเลยทีเดียว ระหว่างทางเราก็เจอเจ้าเฟนบูลด็อก ส่วนตัวนี้น้องแมวเหมียว น่ารักเชียวเมียว ซึ่งภายในงานคนจะเยอะมากๆ สงสัยเนื่องจากโควิดไม่ได้จัดมา สองสาม ปี งานนี้ถือว่าคนเยอะเลยทีเดียว โดยภายในงานพี่ก้าเห็นคนนำสัตว์มาเดินกันเยอะแยะมากๆเลย โดยเฉพาะน้องหมาและน้องแมว พี่ก้าเห็นเยอะมากๆ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือเจ้าหมาเซเลบจากเพจกลูต้าสตอรี่ เพื่อนๆน่าจะรู้จัก ภายในงานนอกจากจะมีพวกอุปกรณ์สัตว์ขายแล้ว รวมไปถึงพวกอาหารหมาต่างๆ ก็จะมีของพวกของชำร่วยของสะสมต่างๆ อุ้ยน่ารักทั้งนั้นเลย ส่วนนี่กำลังประกวดกันเลย อุ๊ยอุ๊ยนั่นแมวโคราชนี่นา จะชนะไหมนะ ส่วนข้างๆกันก็จะเป็นพวกสัตว์โซน exotic นี่เจ้าสกัง อืมกลิ่นแรงไม่ใช่เล่น พอเดินไปไม่ไกลก็จะมีขายพวกบล็อกต่างๆสำหรับสัตว์เลี้ยง exotic ส่วนตัวนี้ก็คืองูเขียวตุ๊กแก เพื่อนๆเคยเห็นกันไหม เดินถัดไปไม่ไกลก็จะมีพวกคนรักงู เอางูมาโชว์หรือเอามาขายกันนะครับ คนเลี้ยงงูน่าจะฟินกันเลย
มีสารเคมี ใช่ สารเคมีมันไม่มีหรอกแต่ไอ้ยางเนี่ยไม่รู้ ใช่
ก็แค่เด็ดออกมาเดี๋ยวก็รู้เอง
ไม่มียางเราก็ต้องแห้ง
ส่วนนี่ก็เจ้าโคอาตี อยู่ในกรงเหงาไหมล่ะ แต่วันนี้ใครที่ชอบด้วงก็มีให้เห็นนะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมมีตั้งหลายสายพันธุ์แต่บางตัวก็ถูกสตาร์ฟไว้นะพี่ก้าถ่ายได้มานิดเดียว ส่วนตัวนี้เพื่อนๆจำได้ไหมพี่ก้าเคยทำไปแล้วเจ้าไอโซพอดกำลังฮิตเลย
ไม่มียางเราก็ต้องแห้งแห้งแบบน้ำตาลกรอบเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสีเขียวน้องจะมีแก๊ส แล้วด้วยความที่ว่าเราเลี้ยงในกล่องเนี้ยค่ะ
ร้านเดียวกันเนี้ยก็จะมีพวกการเลี้ยงมดต่างๆถ้าใครสนใจวัฏจักรของมดก็มาร้านนี้ได้แนะนำเลยมีถึงวันอาทิตย์นะเพื่อนๆ ส่วนรอบๆงานก็จะมีเจ้าพวกกระต่ายพวกหนูตะเภามีให้เห็น โดยพี่ก้าคิดว่างานนี้ถือว่าจัดใหญ่อยู่พอสมควร ภายในงานก็จะมีพวกนกอีมูม้าแคะรวมไปถึงซันคอนัวก็มีนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานละกันวันนี้พี่ก้าถ่ายเก็บบรรยากาศมาแค่นี้นะคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ